ทุมธานีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับพี่มานะห่อผลซึ่งจะเป็นคนที่มาบอกเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับการทำโคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรู้จักกับพี่มานะกันนะครับสวัสดีครับพี่มานะครับ
สวัสดีครับครับผมชื่อมณหอผลนะครับ อาชีพทำนา นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านด้วย
ครับ
นะครับ ก็สิบกว่าปีแล้ว นะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับ
สิบกว่าปีแล้วอ่าสิงหานี้ก็ครบวาระนะครับหกสิบแล้วครับ
อืม
ครับ
ครับผมแล้ว เริ่มต้นยังไงถึงต้องมาทำแบบนี้ครับ ก่อนก่อนหน้านี้ฮะ
ใช้ถ้าเริ่มจากคำว่านะครับโคกหนองนาคือเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสาม
ผมได้เข้าอบรม
ครับ
โครงการกสิกรรมธรรมชาติประยุกต์สู่โคกหนองนา ของกรมพัฒนาชุมชน
ครับ
นะครับก็เข้าไปเรียนรู้เรื่องกสิกรรมธรรมชาติแล้วก็ การออกแบบ การคำนวณพื้นที่ในการทำโคกหนองนานะครับอันนั้นคือเริ่มต้นจากคำว่าโคกหนองนา
อ่า ครับ
ส่วนส่วนที่ที่ทำอยู่เดิม มันเป็นวิถี
อืม
ซึ่ง ผมเป็นหลานคนเล็กของตา
ครับ
แม่เป็นเป็นเป็นลูกคนเล็ก
ครับ
ของตา
ครับ
นะครับก็คือได้มรดก ที่บ้านนี้
อืม
อายุมาร้อยกว่าปีนะครับ
อืม
ก็คือ พื้นฐานเดิมก็คือคนมาอยู่บ้านใหม่เนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นนา
ครับ
ก็ต้องขุดดิน
อ่า
เพื่อที่จะไปถม โคก
ทำเป็นโคก
เพื่อปลูกบ้านแล้วน้ำจะไม่จม
ครับอืม
ฤดูน้ำฤดูน้ำหลาก
ครับครับ
แล้วใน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 ที่ดินที่ขุดไปเนี่ยจะขึ้นทั้งแถบฝั่งที่เป็นโคก
ครับ
และอีกแถบฝั่งที่เป็นสวน
อืม
เพื่อจะให้ลึกพอที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ ฤดูแล้งเนี่ยน้ำลำคลองที่เป็นคลองชลประทานนะครับน้ำจะแห้ง
ครับ ครับครับ
แต่น้ำในบ่อพวกเรามีใช้ตลอดทั้งปีครับ
ครับ อ๋อ
แล้วในส่วนของสวนอ่าเราเราเรียกว่าบ่อนะครับที่ขุดเนี่ยเราเรียกบ่อ
อ่า ครับ
เอาที่ดินมาถมเราเรียกว่าสวน
ครับ
แล้วขุดอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ออกมาอีกก็ทำเป็นสองข้างก็จะเป็นสวนสองสองร่อง
ครับ สองฝั่งอ๋อสอง
สองฝั่งครับ
อ่า
ชายสวนชายสวนเนี่ยเขาจะปลูกมะพร้าว
ครับ
เพื่อที่จะกันดินพัง
อืมตามตลิ่งอย่างนี้ครับ
นะครับ ใช่ครับชายส่วนส่วนด้านกลางก็จะปลูกไม้ผลอื่นๆทั่วไปเช่นมะม่วงกระท้อนผลไม้ต่างๆนะครับเพื่อไว้ไว้กินใช้ส่วนลำ
อืมอืม ครับ อ่าอ่า
ส่วนในอาชีพทำนาก็จะมีช่องทางที่วิน้ำจากคลอง
ครับ
ขึ้นไปนา
อืม
สองฝั่งเราเรียกว่าลำมะโดง
ลำมะโดง
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่และก็คณาทองคำ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับตรงนั้นอ่ะก็จะปลูกพวก ผักล้มลุก
ครับ
เช่นมะเขือ
อืม
พริกอะไรพวกนี้ครับไว้ไว้กินเพราะรดน้ำง่าย
อ่า อายุสั้นเนาะอ่า ครับใกล้น้ำ
ใช้ใกล้น้ำครับอันนี้คือเป็นวิถีส่วนด้านนอก
อืม
ด้านนอกที่เป็นนอกนอกพื้นที่สวนที่ปลูกบ้านปลูกไม้ผลนั่นก็จะเป็นป่าไผ่อย่างอย่างด้านเนี้ยครับ
ครับ
คือไว้กันลม
อ๋อเป็นแนวกันลมไป
ใช่เป็นกันลมโดยโดยโดยภูมิปัญญาของโบราณเลยครับ
อ๋อ
ไม่งั้นสมัยก่อนที่ลมแรงในบ้านหลังคาปลิวหมด
ครับ
ครับอืม
อ๋อก็คือบ้านอยู่ฝั่งนึงแล้วก็นี่มีต้นไม้ทั้งสูงไว้ให้กันลม
ใช่ ล้อมรอบเลยครับก็เข้าหลักกับ
อ๋อล้อมรอบเลย
โคกหนองนา
ครับ
ที่ไปตามทฤษฎีว่าต้องคำนวณพื้นที่
อ๋อ
ว่าด้านไหนควรปลูกไม้ป่า
ครับ
ด้านไหนควรปลูกไม้อะไรเนี่ยครับมันมันสอดคล้อง
ครับ อืม
ครับผม
อืมก็คือดั้งเดิมก็คือเป็นวิถีของพี่มานะกับครอบครัวอยู่แล้ว
เป็น เป็นเป็นของตั้งเริ่มตั้งตายายเลยครับ
ครับ
ครับแล้วพ่อแม่ผมสืบทอดต่อมา
อ๋อแล้ว
ก็ยังคงรักษา
อืม
ไว้ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยในแถบเนี้ยมีเยอะแบบเนี้ย
อืม ครับครับ
แต่มียุคหนึ่งที่ที่ข้าวราคาแพง
อ่า
กลบหมดเลยทำน้ำหมด
รอ
แต่ผมไม่ได้กลบผมรักษาไว้ครับยังอยู่แล้วเป็นวิถีแล้วได้ใช้ประโยชน์
ครับ ครับ อืม มันมีทุกอย่าง
ใช่ครับ
มีทั้งโคกทั้งหนองแล้วก็ทั้งนาอยู่ภายในพื้นที่ของเรา
ใช่ครับหนองน้อยส่วนหนอง หนองคือเป็นบ่อ
ครับ
แต่ที่ผมว่าปรับขึ้นเพื่อเพื่ออีกแนวทางหนึ่ง อ่าเป็นเป็นบ่อเลี้ยงปลาใหญ่
อ่า
ซึ่งเป็นหนองใหญ่อีกที่หนึ่งต่างหากซึ่งแนวคิด
ครับ
แนวคิดการที่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเนี่ยนะครับ
อ่าอ่า
การบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ย คืออ่าถ้าชาวบ้านจะมีความสุขต้องมีรายได้มีเงิน
ครับ
ผมก็เลยคิด ทำตลาดในพื้นที่นี้ด้วย
อืม อืม
คือจะแบ่งเป็นสามส่วนที่นี่นะครับคือเป็น
ครับ
โคกหนองนาที่เป็น ตามหลัก
ตามหลักเลยอ่า
ทฤษฎี ครับโคกหนองนาที่เป็นภูมิปัญญา
อืม
และเตรียมพื้นที่ไว้เพื่อทำตลาดชุมชน
ครับ
ครับเป็นสามส่วน
ครับ
นะครับในส่วนของบ่อที่เป็นสระสองไร่กว่าเนี่ย สามารถใช้น้ำได้อนาคตผมคิดว่า จะสร้างเป็นตลาดให้ได้ ครับ
อืมก็คือเพื่อชุมชน
ใช่ครับแล้วในในที่นี้ยังมีที่มองไม่เห็นก็คือวัฒนธรรม
อืม ครับ
ครับวัฒนธรรมตำบลน้ำไม้นะครับ เป็นถิ่นเกิดของวังเต๊ะ
หวังเตะ
ลำตัดศิลปินแห่งชาติ
อ๋อคุณละคุณละอ่าหวังเตะลำตัด
นะครับ ครับแล้วคนที่บ้านครู แฟนผมเป็นครูนะครับเป็นลูกศิษย์วังเต๊ะ
ครับ ครับอ๋อ
แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดและตอนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียน
อืมอืมอืม
ก็เอามาเชื่อมโยง เชื่อมโยงกับ
อืม วิถี
วิถี ด้านวัฒนธรรมและก็เชื่อมโยงกับโคกหนองนา
ครับ
โดยโดยมีบทลำตัด
ครับ
นะครับ แต่งเป็นบทโคกหนองนา
อ๋อ
หนองนานั้น เป็นโมเดลสำคัญ เพื่อพี่น้องคนไทย สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจชัดชา โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเมื่อพี่น้องคนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำ คัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา
โดยโดยบางครั้งเราไปเรียน อบรมหาความรู้เรื่องสรุปเรื่องโคกหนองนาเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาหลายวัน
อืม
แต่พอมาแต่งบทลำตัดแล้วเนี่ยห้านาทีเนี่ย
จบเข้าใจรู้เรื่อง
คนพอเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเออมันเป็นยังไงยังไง
อ่าที่สำคัญจำได้ด้วยเพราะมีทำนอง
ครับผมใช่ครับ
อืม เอ้า ทำไมพี่มานะคิดอยากจะมาทำแบบนี้สานต่อจากบรรพบุรุษจากปู่ย่าตายายครับไม่คิดอยากจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นที่มันได้เงินมาเยอะๆเพื่อดูแลครอบครัว
มา ไม่จริงแล้วผมผมเคยไปเรียนที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ก็เคยคิดว่าสมัยก่อนคนโบราณจะปลูกฝังลูกว่า ตั้งใจเรียนสูงนะ
อืม
จะได้มีงานดีทำ
ครับ
การทำนาทำเกษตรมันลำบาก
อืม
นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่า ทุกครอบครัวเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
อ่า
แต่เมื่อผมเรียนจบระดับตอนนั้นปวส
ครับ
พอดี พี่สาวที่ทำส่งผมเรียนอะ
ครับ
ประสบอุบัติเหตุแขนหัก
อ๋อ
ผมผมก็เลยออกมาช่วย
ครับ
พอออกมาช่วยแล้วก็ ด้วยที่พี่สาวไม่ได้มีครอบครัวอายุมากขึ้น
อืม ครับ
ผมก็เลยอยู่ตลอดมาไม่ได้กลับไปทำงานกรุงเทพ
ยาวเลย
ตั้งตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ครับ
ครับผม
ในระหว่างนั้นก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีใช่ไหม
ก็คือก็ทำทำตามวิถีเดิมอยู่แล้วนะครับทำนาเป็นซึ่งเป็นระบบกรุงศรีมีแปลงนาแปลงใหญ่
อ่าครับ ครับ ครับ
มีสวนพวกนี้ทำ
ครับ
ก็ก็ทำเหมือนปกติอย่างเหมือนทุกวันนี้แหละครับแต่ว่าตรงนี้แปลกตรงที่ว่า
อ๋อ
ผมขุดเพิ่มอีกสามไร่ตามทฤษฎี
ครับ
แค่นั้นเองครับ
อืม
เพื่อให้เห็นว่าวิถีเดิมเมื่อห้าสิบปีเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
อ่าตามหลักทฤษฎีที่เราไปอบรมมาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ซึ่งมันคล้าย
อืม
มันสอดคล้อง
คือทำคู่กันให้สามารถดูเปรียบเทียบกันได้
ดูได้เลยครับใช่ครับผม
อ๋อ เริ่มแรกที่พี่มานะมา อยากที่จะมาพัฒนาต่อยอดหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่ม เพิ่มมูลค่าทางจิตใจของเราณณพื้นที่เนี้ยเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับจากที่ ปู่ย่าตายายของเรามีให้อยู่แล้ว
ใช่ครับก็เห็นเราเห็นเราเห็นตั้งแต่เกิดอ่ะ
ครับ
แล้วเราทำนา
ครับ
แล้วการทำนาเนี่ยนะครับมันมีมันมีเวลาว่าง
อ่าอ่า
ไม่ต้องไปไหนทุกวันไม่ต้องไม่ต้องแปดโมงเข้าห้าโมงเย็นเลิก
ครับ ครับ
ส่วนที่ช่วงนี้มีงานหนักเราเข้าบ้านสามสี่ทุ่มตีห้าออกก็มี
อืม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 
นะครับส่วนไหนไม่ส่วนไหนที่งานเบาเราก็ออกสาย
ครับ
เวลาเหลือเราเข้าสวน
อืม
ก็ทำอย่างเงี้ยครับพอสวนปั๊บเห็นแต่ผมเป็นคนชอบป่า
ครับ
ชอบป่าชอบไม้ป่านะครับซึ่ง เมื่อปีห้าสิบสี่น้ำล่ม
อ่า
ตรงเนี้ยสูท่วมมิดหัว
โอ้
เกือบเป็นหัวตรงเนี้ยครับ
โอ้
แล้วเหลือ มีไม้อื่นตายหมดนะฮะเหลือแค่ มะขวิด
ครับอ่าอ่า
มะขาม กอไผ่
ที่เหลือ
ครับ
โอ้
แล้วก็ไม้อาต้นไทรที่กินไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับนะครับไม้ป่าบางอย่าง
อ่า ครับ ครับ
ครับก็เลย โล่งหมดก็เลยซื้อมาปลูกใหม่ก็ส่วนหนึ่งก็เอาไม้ป่ามาเพิ่ม
อืม ครับ
มียางนา อายุมาสิบกว่าปี
ครับ
นะครับมีพยอมมี
อืมอืม
กระทิง มีพยุง
อืม
นะครับซึ่งปลูกตอนนั้นปลูกไม่เยอะปลูกแซม
ครับ
นะครับเออแล้วพอ
อืม
พอหลังจากได้อบรมมาเนี่ยเออไม้อายุสิบปีมันสวยครับอยู่ด้านหลังครับไม้มันสวย
อ่าครับ
ก็เลย ซื้อมาปลูกเพิ่มเยอะมากตอนนี้ครับ
อืม
เยอะมากแล้วหลากหลายหาไม้แปลกๆมาปลูกด้วยเช่น
<coughs> อืม
ที่อื่นเขาไม่มีแต่บ้านผมมี
ครับ
อย่างไม้มะลิ
มะลิ
ใช่เอาปลูกไม้บาบับซึ่งไม้ทุกาผมหามาปลูก
อ่าหายาก ก็หายากเหมือนกันนะ
ครับหามาปลูกได้ปลูกแล้วก็อ่า
ครับ
อะโวคาโดที่ ที่นี่มีใครปลูกมั่งแต่ว่าได้กินผลยังไม่รู้ผมปลูก
อ่าครับ
นะครับตะขบป่า
อืม อ่า
คือปลูกแปลงใหม่ด้วยที่ว่าเราตามธรรมชาติเราปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
อ่าครับ อืม
แล้วก็ปลูกไม้ในแซม
ครับ
ครับตอนนี้ก็
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
รวมทั้งหมดเลยนะครับสิบหกไร่
สิบหกไร่ทีนี้ถามพี่มานะการบริหารจัดการพื้นที่ พื้นที่สิบหกไร่เนี่ย พี่มานะทำยังไงบ้าง
ก็ไม่ทำไงครับก็คือมีเวลาว่างก็เดินดูครับ
ครับ
ง่ายๆเลยว่าตรงไหนเราควรทำอะไรส่วนไหนจะหาไม้อะไรมาเพิ่ม
อืม อืม
เราไม่ได้วางแผนว่าตรงนี้นี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราใช้ประสบการณ์ว่าเออเราเจอต้นไม้นี้ ไม้ประเภทนี้ต้องปลูกตรงไหน
อืม
อย่างมะพร้าว เราก็ปลูกรอบน้ำรอบสระ
อืม
มีไม้ประเภทหนึ่งคือปลูกชิดน้ำได้คือชมพู่มะเหมี่ยว เราก็ปลูกชายน้ำแซมกับระหว่างมะพร้าว
ชม อ๋อชมพู่มะเหมี่ยวใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
ติดริมคลองได้เลยริมตลิ่งได้เลย
ใช่ริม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 คลองริมคลองได้เลยครับริมสระได้เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ส่วนชั้นบนหน่อยแล้วก็ปลูก ไม้ผล
ครับ
เช่นมะม่วงกระท้อน
ครับ
อะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะเป็นโซน โซนไหนที่อ่าถ้าอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวอาคารที่เป็นที่พักที่อบรมที่ ที่พูดคุยหรือว่าที่คนมาเยี่ยม
อ่า
เราก็จะปลูกไม้เตี้ยนิดนึง เพื่อให้เกิดความโล่งเช่นฝรั่ง
อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
นะครับ มันก็จะมีมันก็มีช่องให้เกิดโล่งให้ลมพัดผ่าน
อืมให้ลมผ่านได้บ้าง
ใช่ครับ
อ๋อ เอาพี่มานะ ความคาดหวังที่พี่มานะทำสิ่งเนี้ย คืออะไร
คาดหวังจริงแล้วความคาดหวังก็คือความสุขนะครับตอนนี้มีความสุขแล้ว
อืม
แต่คาดหวังคือสิ่งสามอย่างที่ผมอยากให้เกิด
คือ
ตลาด
ตลาด
ครับวิถี
ครับ
วิถีที่เป็นโคกนา
ครับ
ว่าทำ
ครับ
ทุกคนมาที่นี่แล้วได้ครบ
อืม อืม
เชื่อมโยง
อืม
คุณมาเที่ยวตลาดคุณอยากเดินดูพักผ่อน ในนี้เป็นวิถีให้คุณเดินดู
ครับ
อยากได้ความรู้ไปที่ศูนย์เรียนรู้
อืม
โดยโดยมาเที่ยวเดียวได้ครบ
ครับ
หรือว่าคุณต้องการมาเรียนรู้แต่คุณมาเจอตลาด
อ่า
ไม่ต้องจัดเบรกไม่ต้องหาอาหารคุณไปซื้อตลาด
มีพร้อมเลย
ใช่
เอออยาก
โดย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 บริหารระบบโดยชาวบ้านไม่ต้องไม่ต้องดิ้นรนคนเดียว
ครับ ครับ
ครับผม
อืมคือใครมาเที่ยวตลาดอยากจะกินอยากจะอะไรก็กินที่ตลาดไปเที่ยวชมตลาดไป
ใช่มาพักผ่อนก็มีป่าไผ่ตรงนี้ครับให้พักผ่อนครับมี
อ่า อ่าอยากจะเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาเราก็มี
ใช่ก็เชื่อมโยงในสิบหกไร่เนี่ยครับ
อืม เอาทีนี้พี่มานะ แล้วครอบครัวอย่างภรรยาพี่มานะคือรับราชการครูเนาะ
ครับผม
เขามีความเห็นอะไรบ้างพี่ที่พี่มานะมาอยู่กับแบบเนี้ย
ก็ก็ดีครับก็ชอบก็ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือ
อ๋อ ไปในทางเดียวกัน
ครับผม
อืม
ซึ่งแฟนไม่ใช่เป็นคนในเมืองเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
ก็เป็นวิถีไม่ต่าง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สอนเรื่องมันตัดด้วยเป็นวิถีมันสามารถเชื่อมโยง
ครับ อืมอืมอืม
เชื่อมโยงได้หมดครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
ปัญหาอุปสรรคของพี่มานะที่ทำตรงเนี้ยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เหนื่อยเครียดท้อที่สุดในการทำพื้นที่เกษตร
ง่ายครับถ้าถ้าท่านเรื่องเกษตรอย่างเดียวไม่ท้อครับ
ทฤษฎีใหม่ ครับ
คือเรามีเวลาเราก็ทำ
ครับ
ว่างไหนเราทำไม่ว่างเราไปทำงานอื่นก่อนซึ่งการเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีงานเยอะพอควร
อ่า
นะครับ
แล้วแบ่งเวลายังไงฮะ
ก็คือว่า งานของเราไม่จำกัดเวลาเนี่ยครับ ตอนไหนก็ได้
อ๋อ อ๋อคือถ้าว่างจากงาน
ใช่
ผู้ใหญ่ก็
ใช่ห้าโมงหกโมงเย็นเราก็ทำได้
อ่า
นะสองชั่วโมงนี้ก็ได้เยอะปลูกต้นไม้ได้เกือบสิบต้นแล้วถ้าจะปลูก
อ่า อ่า อ๋อ
นะครับถากถากหญ้าชั่วโมงหนึ่งถ้าเราเครื่องตัดเนี่ย
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ได้เยอะครับ
ครับ
อืมแล้วก็แบ่งเวลาช่วงเช้าบางทีเราไม่มีงานเราก็ทำพักหนึ่งแล้วก็ไป
อืม อืม
ครับส่วนต้นไม้เราก็อยากไปเจอแล้วก็ซื้อมาก่อน
อ่าซื้อมาก่อน
แต่ก็มองว่าเออมาดูว่ามาเก็บไว้ก่อนถึงเวลา
ครับ
ปลูกนี้นะใช้เวลาแค่สิบนาทีปลูกได้ต้นหนึ่งมันก็ไม่ช้า
อืม อ๋อคือไม่มันไม่ได้เหมือนงานประจำเนาะไม่ได้กดดันตัวเอง
ใช่ ใช่ไม่ได้บังคับเราเราทำอะไรก็ได้ซึ่งมืดแล้วเรายังทำอยู่ได้บ้านเรา
ครับ อืม ครับครับอืม
ครับอืม
อ่าตั้งแต่ที่ทำแบบนี้มาเนี่ยมีผู้มาเยี่ยมชมมา ดูงาน มากน้อยยังไงฮะ
การเยี่ยมชมก็มีเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ที่ที่ได้รับข่าวก็มาเยี่ยมมาชมมาดูนะครับมาหาข้อมูลมาหาความรู้นะครับ
ครับ อืมอืม
ส่วนการศึกษาดูงานทางการเนี่ยไม่ค่อยมี
ครับ
เพราะว่าผมไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่
ครับ
เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลานะครับส่วนประเด็นหนึ่ง
อ๋อ ความอ่าอ่า
นะครับอืมเพราะว่าหน้าที่
อืม
หน้าที่ผมคิดว่าหน้าที่มาก่อนนะครับตรงเนี้ยก็เลยเป็นภาระซึ่งแฟนก็ยังไม่พร้อม
ครับ อืมอืม ครับ
งานรับงานก็ยัง ยังยังไม่ได้เปิดรับเป็นทางการ
ครับ
แต่ก็มีคนมาเยี่ยมในส่วนงานของราชการก็ก็มาเยี่ยมอยู่เป็นประจำครับ
อ๋ออ๋อ
มาเต็มชมว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
ครับครับ
ครับก็ก็ได้ได้ ได้คำตอบที่ที่น่าพอใจครับ
อืม อ่ะพี่มานะอนาคตที่เนี่ย จะต่อยอดหรือว่าจะพัฒนาให้มันเป็นในไปในรูปแบบไหนครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ย
ก็ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นนะครับจากเดิมป่าตอนนี้ป่าก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
ยังมองว่าตรงไหนจะขาดอะไร
อืม
นะครับ
อืม
ส่วนขยายขยายในนามของหมู่บ้านเนี่ยก็อย่างที่บอกครับถ้ามีตลาด
ทำตลาด
ครับ
อืม
คาดหวังว่าอยากทำตลาดให้เกิดเสาร์อาทิตย์พอ
ครับครับ
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงเกษตรมีวัฒนธรรมให้ดู
อืม
เชื่อมโยงสู่เรียนรู้
อืม
นะครับ
ลูกบ้านของพี่มานะอยู่ประมาณสักกี่หลังคาเรือน
ประมาณสองร้อยครับ
สองร้อยนะเออถ้าชุมชนนี้เกิดตลาดได้เนาะสองร้อย
ใช่ครับเพราะว่าพอเกิดตลาดที่หนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องมาขายของที่เนี้ย
ครับ
อยู่ที่บ้านก็มีรายได้
อืมอืมอืม
รถวิ่งเข้ามาคุณมีของดีขาย
อืม
เขาก็แวะซื้อ
อืม
นะครับ ระหว่างทำตลาดกับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย นะครับผมถามว่าทำตลาดกึ่งท่องเที่ยวดีกว่าดีกว่าทำที่ท่องเที่ยว
อืม ครับ
ว่าถ้าคุณมีอาหารอร่อย วันหลังเขาก็มาอีก
มาบ่อยได้
ผ่านมาแวะกินตรงนี้นะ
ครับ
อาหารอร่อย
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาปั๊บเนี่ย เฮ้ยเคยมาแล้ว
เหมือนเดิม
ใช่เคยมาแล้วไม่ไปอะนะครับ
อ่าอ่าอ๋อ
ครับผม
อำเภอลาดหลุมแก้ว อ่าแลนด์มาร์กไหนที่เป็นจุดสำคัญที่สามารถที่จะเป็นตัวเชื่อมดึงดูด อ่านักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่สมมติว่าถ้าถ้าเรามีตลาดนะครับโต๊ะตรงไหนในอำเภอเนี้ยที่จะให้เขาเชื่อมมาหามาหาเราได้
ตรงนี้ที่เป็นของของส่วน กึ่งกึ่งราชการกึ่งกึ่งชุมชนก็มีทุ่งนามอน
ทุ่งนามอน
เปิดเปิดเปิดอยู่ครับนะครับแล้วก็ปิ่นฟ้าฟาร์มเนี่ยเป็นของเอกชน
อืม ครับอืม
ถ้าวัดก็วัดเจดีย์หอย
เจดีย์หอยใกล้ๆนะ
ใช่ครับแล้วมีที่หนึ่งซึ่งซึ่งก็ทำคล้ายๆผมไม่ได้ใหญ่โตก็คือฟาร์มเห็ดปนา
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็สนิทกันนะครับก็คือไปอบรมโคกหนองนารุ่นเดียวกันเหมือนกัน
อืมอืมอืม ด้วยกันอ๋อ
ครับผมแต่ว่า ด้วยด้วยด้วยเขาไม่มีครอบครัวเนาะ
ครับ
เออเขาก็ตอนนี้เขาก็เปิดตลาดเป็นตลาดเล็กๆอยู่ครับ
ครับครับ ก็อยู่ได้
ครับผม
อืม
แล้วก็มีฟาร์มเห็ดมีมีสอนทำเห็ดอะไรพวกนี้
อืมอืม
ผลิตภัณฑ์จากเห็ด
อืมอืม
ครับ
อ่าครับอ่ะสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเดินดูเดินชมพี่มณะอยากจะ ฝากข้อคิดอะไรเกี่ยวกับการทำเกษตรในรูปแบบนี้กับคนที่คิดกำลังจะเริ่มทำหรือว่ากำลังทำอยู่แล้วเกิดความท้อเกิดความเหนื่อยเกิด คือไม่รู้จะไปต่อยังไงพี่มณะลอง ให้ข้อคิดหน่อยครับ
ผมว่าการทำงานนะผมใช้วิธีนี้ครับคือ สิ่งแรกเลยต้องเราต้องมีความฝันก่อน
ครับ
ว่าจะทำอะไร
ครับ
แล้วก็ทำไปว่ามันไปได้ไหม
ครับ
อันไหนคิดไปว่าไม่ได้ก็ไม่ทำ
ครับ
นะหลักการทำงานก็เหมือน การขึ้นภูเขา
อ่า
ครับการขึ้นยอดเขาเนี่ยเราไปเนี่ย บางครั้งเราอาจจะไปคนเดียว หรือไปหลายคนก็ได้
ครับ
นะครับชวนเพื่อนไป
อืม
ถ้าไปคนเดียวแล้วก็เดินระหว่างทางที่จะเดินจะขึ้นเขาเนี่ยมันเจออะไรมากมาย
อืม
นะครับเจอสิ่งที่สวยงามเจอผลไม้แปลก
ครับ
เจอคนที่ไม่ได้ไปกับเราแต่อยู่ข้างหน้า ก็มี
อ่า อ่าอ่า
เจอคนป่วย เจออะไรสมมติเราเราขึ้นเขาเนี่ยเราเจอผลไม้มาเราเก็บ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 ใส่เป๋า
ครับ
เก็บไว้กิน
อืม
พอไปถึงนึงไปเจอคนที่ไม่ไหว
อืม
เราสามารถเอากระเป๋า
แบ่งให้ได้
แบ่งให้ได้เราก็ไปหาใหม่
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วเราไปเจออะไรดีๆตรงนู้น ลงกลับมามาบอกเพื่อน
ครับ
เฮ้ยเพื่อนทำสิ่งนี้ดิผมเห็นตรงนี้มีนะบ้านท่านทำได้
อืม
นะครับอันนี้คือหลักการทำงานนะครับแล้วก็
ครับ
อีกอย่างนึงก็เหมือนเหมือนกับทำงานเหมือนทำที่ไปรษณีย์
ยังไงฮะ
ก็คือไปเจอ รู้ว่าไหนดี
ครับ
เอามาส่งให้ลูกบ้านมาส่งให้เพื่อน
อืม
พอเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนทำ รู้แล้วเราไปเจองานหัตถกรรมชิ้นหนึ่ง
อืม
อันนี้ทำอยู่
ครับ
แล้วก็มาให้เพื่อนทำทำแล้วทำเป็น
อืม อืม
เพื่อนจะไปต่อไม่ต่อเนี่ยแล้วแต่เพื่อนแหละ
แล้วแต่เขา
ใช่
อ๋อก็คือแบ่งไป
แต่เราต้องมีฝันก่อนว่าจะต้องทำใจต้องรัก
ครับ
ถ้าใจไม่รัก โดนบังคับไม่มีใครไปรอด
ไม่มีใครรอด
ครับ
ก็คือคนที่กำลังคิดจะทำอยู่หรือว่าทำอยู่แล้ว เนาะถ้าเกิดความ ท้อแท้
ใช่
ในการที่จะทำ
ต้องต้องที่ใจต้องเริ่มที่ใจ
อยู่ที่ใจสู้ไหม
ใช่ส่วนองค์ประกอบอื่นเป็นเป็นองค์ประกอบที่เราจะไปหรือว่าเราเราเราพาคนอื่นไปด้วย
ครับ ครับ
แบ่งปันให้คนอื่น
ครับ
เหมือนกับเครือข่ายในลักษณะของโคกหนองนาครับผม
อืม อ่ะพี่มานะครับสมมุติว่าคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เขาอยู่ละแวกใกล้เคียงหรือว่าเขาเกิดความสนใจอยากจะมาขอความรู้มาขอคำแนะนำหรือมาดูเดินดูแปลงของพี่มานะ ยินดี
ยินดีครับ
ขอช่องทางการติดต่อนะครับเป็นเฟซเป็นเบอร์โทรเป็นไลน์ก็ได้
เบอร์โทรครับผมศูนย์แปดเจ็ดนะครับสามสองสี่
ครับ
แปดหนึ่งหกหนึ่ง
ครับ
นะครับแจ้งล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับ ผู้ใหญ่บ้านนะเนาะ
ผม ใช่ครับไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับนะครับบางทีลูกบ้านมาต้องโทรหาก่อน
<laughs> ครับ ครับ
นัดก่อนครับ
เฟซบุ๊ก ได้ไหมฮะ
เฟซบุ๊ก มานะครับมานะห่อผลครับ
อ๋อมาโอเคนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่มากพอสมควรนะครับในพื้นที่ของพี่มานะห่อผลอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับโคกหนองนาบ้านมานะ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเดินชมในส่วนต่างๆของแปลงพี่มานะพร้อมพี่มานะจะได้อธิบายความเป็นไปเป็นมาให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มานะมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หนองนานั้น เป็นโมเดลสำคัญ เพื่อพี่น้องคนไทย สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจชัดชา โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเมื่อพี่น้องคนไทยโคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญ คนไทย โคกหนองนานั้นเป็นโมเดลสำคัญเพื่อพี่น้องคนไทยสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา สืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา เพื่อให้ชาวประชามีความสุขใจ โคกหนองนานั้นมีความสำคัญหนักหนา พอเป็นศาสตร์พระราชา ช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้คนไทย เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาไทยพื้นบ้าน ที่เคยมีแต่โบราณ เพื่อให้ชาวบ้านนำมาใช้ โคกหนองนามีค่าล้ำเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์ สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีองค์ประกอบสามอย่างนี้จงเข้าใจ ที่บนโคกนั้นหรือ ก็คือการขุดพื้นที่นำดินมาตกแต่งให้ดีทำเป็น